สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันในต้นสัปดาห์เดือนแรกนะคะ ขอเรียนเชิญใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าวันนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งหัวข้ออาณาจักรที่เผชิญความรุนแรง The Kingdom of Suffer Violence และวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมเดือนนี้นะคะ เริ่มเวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงตรง ร่วมสัมมนาหัวข้อสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ค่าลงทะเบียนคนละแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ สอนโดยแมทธิว มาเลสโคที่ห้องอธิษฐานค่ะ เนื่องด้วยทางคริสตจักรได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารหออธิษฐานแล้วนะคะ จึงขอแจ้งทุกท่านทราบว่าทุกท่านสามารถนำรถไปจอดได้ที่ธนาคารกรุงไทย โรงแรมแพลทินัมสูตร ซอยพัฒนาการ สิบเอ็ด และบริเวณริมถนนตั้งแต่หน้าบริษัทวิริยะประกันภัยจนถึงเชิงสะพานข้ามคลองบ้านป่า ท่านสามารถจอดได้แค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงตรงค่ะ เนื่องจากคณะกรรมการการก่อสร้างหออธิษฐานต้องมีห้องประจำในการทำงาน ในช่วงระหว่างเวลาการก่อสร้างอาคาร ทางสำนักงานจึงเห็นควรให้ใช้ห้อง สามศูนย์แปด เป็นห้องทำงานของคณะกรรมการ ต้องขออภัยพี่น้องกลุ่มต่างๆที่ใช้ห้อง สามศูนย์แปด ให้ทราบนะคะว่าท่านสามารถติดต่อจองห้องเพื่อการประชุมของท่านได้ที่สำนักงานของคริสตจักรค่ะ จบท้ายนะคะ วันนี้เป็นมีข้อพระคัมภีร์มาหนุนใจในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ สิบจงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกค่ะ หลายๆครั้งเราเจอเหตุการณ์มากมายนะคะ จงนิ่งและรอคอยพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้านะคะ คุณจะได้รับคำตอบแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับข่าวของคริสตจักร romyen ได้ใหม่ในอาทิตย์ถัดไปนะคะ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ